สวัสดีครับพี่น้อง คุณกำลังอยู่ในซีรีส์ 40 วันรับการฟื้นฟูสู่ความบริบูรณ์ วันนี้ก็มาถึงวันที่ 36 แล้วนะครับ ทบทวนนิดนึง เมื่อวานเราก็ได้รับเรมาที่สำคัญที่สุดเรื่องหนึ่งก็คือ เราเป็นลูกไม่ใช่ลูกจ้าง เราเรียนรู้แล้วว่าพระพรไม่ใช่ค่าจ้างจากการทำงานแลกเปลี่ยน แต่เป็นของขวัญที่ไหลมาจากความรักของพ่อ และพระเจ้าสัญญาจะอวยพรเราตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป แม้ในวันที่เมล็ดพันธุ์ในยุ้งฉางแทบจะไม่มีเหลือ แม้พืชผลที่ปลูกไว้จะยังไม่ออกผลเลยก็ตาม วันนี้เราก็มาอ่านต่อในฮักกัยบทที่ 2 ข้อ 20 ถึง 21 นะครับ ดังนี้นะครับ พระวจนะของพระเจ้ามาถึงฮักกัยเป็นครั้งที่สอง ในวันที่ 24 เดือน 9 ว่า จงพูดกับเสรุบบาเบล ผู้ว่าราชการเมืองยูดาห์ว่า เราจะเขย่าท้องฟ้าและแผ่นดินโลก พี่น้องที่รักครับ ถึงตรงนี้ให้คุณหยุดชั่วขณะและอธิษฐานถามพระวิญญาณบริสุทธิ์ว่า พระองค์มีเรมาพิเศษอะไรที่ต้องการจะบอกคุณหรือไม่อย่างไรครับ สำหรับผม พระองค์ก็สะกิดด้วยคำว่าเขย่าท้องฟ้าและแผ่นดินโลก เพราะดูเหมือนจะคำพูดคำนี้จะเป็นครั้งที่สองแล้วนะครับ พี่น้องที่รักการพูดย้ำ 2-3 ครั้ง ก็แสดงถึงว่าจะต้องมีความสำคัญมากนะครับ ผมจึงเก็บเอาคำนี้มาใคร่ครวญและอธิษฐานขอเรมาพิเศษนะครับ ชั่วอึดใจหนึ่งหลังจากดื่มกาแฟหมดแก้ว พระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ส่งความคิดหนึ่งเข้ามาในใจ ก็คือ สังเกตว่าพระคัมภีร์ตอนนี้พูดถึงวันที่ 24 เดือนที่ 9 อันนี้วันนี้มันก็เป็นวันเดียวกับที่พระองค์ให้ฮักกัยพูดครั้งแรกกับคนอิสราเอลทั้งหมด ว่าเราจะอวยพรเจ้า คือมันก็เป็นวันเดียวกับที่เราเฝ้าเดี่ยวเมื่อวานนะครับ และในวันเดียวกันนี้เอง พระองค์ก็ใช้ฮักกัยเข้ามาพูดอย่างเป็นส่วนตัวกับใครครับ คราวนี้ก็มาพูดกับเสรุบบาเบล ซึ่งเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดของคนอิสราเอลนะครับ ผู้ว่าราชการแห่งเมืองยูดาห์นะครับ ในขณะที่เสรุบบาเบล เขาอาจจะกำลังนั่งในออฟฟิศส่วนตัวของเขา คงจะกำลังกังวลกับเรื่องทรัพยากรที่ขาดแคลนในการสร้างพระวิหาร พระเจ้าก็ให้ฮักกัยมาพูดถึงแผนการที่ใหญ่กว่าแค่ประเทศอิสราเอลเล็กๆนะครับ ก็คือพระองค์กำลังจะเขย่าท้องฟ้าและแผ่นดินโลก คือตอนนี้พระองค์ก็ดึงเอาผู้นำอย่างเสรุบบาเบลออกมาจากกรอบความคิดที่คับแคบที่แสนจำกัด ให้เขาได้มาเห็นระดับโลกและจักรวาลเลยนะครับ เพื่อจะบอกว่าอำนาจอธิปไตยสูงสุดไม่ได้อยู่ที่มหาอำนาจอย่างกษัตริย์เปอร์เซีย และก็ไม่ได้ขึ้นอยู่กับสภาพเศรษฐกิจใดๆ ไม่ได้ขึ้นอยู่กับเงินเฟ้อหรือภาษีระหว่างประเทศ แต่ขึ้นอยู่กับพระองค์เท่านั้นนะครับ เรมาที่พระวิญญาณบริสุทธิ์สกิดใจผมวันนี้ก็คือ เมื่อ พวกเรานะครับเปิดใจให้พระเจ้าทำงานชำระและจัดระเบียบวิหารภายในของเราอย่างต่อเนื่อง พระองค์ผู้ทรงอำนาจอธิปไตยอยู่แล้วก็จะเขย่าและจัดระเบียบโลกภายนอกในเวลาของพระองค์เอง คือในตอนนี้พระเจ้าเจาะจงมาพูดกับเซรุบบาเบลโดยเฉพาะ นั่นก็เพราะเขาเป็นผู้บริหารระดับสูงสุดของโปรเจกต์ในการสร้างพระวิหารนะครับ ดังนั้นเขาจะต้องเห็นภาพรวมภาพใหญ่มากกว่าประชาชนทั่วไป เขาต้องเห็นภาพระดับโลกระดับจักรวาลว่าพระเจ้าควบคุมสถานการณ์ทั้งหมดอยู่ และในขณะที่สถานการณ์ต่างๆไม่มั่นคงเหมือนกับถูกเขย่า ก็เพราะพระองค์กำลังสั่นสะเทือนเอาสิ่งที่ไม่ใช่ของพระองค์ให้หลุดร่วงออกไป เพื่อให้เหลือไว้แต่สิ่งที่มั่นคงถาวรนิรันดร์แทนเท่านั้นนะครับ แล้วพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ทำให้ผมระลึกได้ถึง ฮีบรูบทที่ 12 ข้อ 26 ถึง 28 ที่กล่าวว่า พระสุรเสียงของพระองค์ในเวลานั้นทำให้แผ่นดินสั่นสะเทือน แต่บัดนี้พระองค์ตรัสสัญญาว่า อีกครั้งหนึ่งเราจะทำให้แผ่นดินไหว อีกทั้งฟ้าสวรรค์ด้วย และพระดำรัสที่ตรัสว่าอีกครั้งหนึ่งนั้น แสดงว่าสิ่งที่สั่นสะเทือน อันได้แก่สิ่งที่ทรงสร้างแล้วนั้นจะถูกเอาออกไป เพื่อให้สิ่งที่ไม่สั่นสะเทือนดำรงอยู่ เหตุฉะนั้นเมื่อเราได้รับอาณาจักรที่ไม่สั่นสะเทือนแล้ว ก็ให้เรามีใจขอบพระคุณ เห็นไหมครับพี่น้อง คือการเขย่าของพระเจ้าก็จะเพื่อให้สิ่งที่สั่นสะเทือนได้นั้นหลุดล่วงออกไปนะครับ แล้วก็เหลือไว้เฉพาะสิ่งที่ไม่สั่นสะเทือน ซึ่งคุณรู้ไหมครับว่าตอนนี้พวกเราคริสเตียนก็ได้รับอาณาจักรที่ไม่สั่นสะเทือนแล้วนะครับ ก็ให้เรามีใจขอบพระคุณพระองค์นะครับ พวกเราได้รับอาณาจักรที่ไม่สั่นสะเทือนเมื่อไหร่ครับ ก็เมื่อตอนที่เราอธิษฐานต้อนรับพระเยซูเข้ามาเป็นพระผู้ช่วยให้รอดของเราไงล่ะครับ คุณจำได้ไหมครับ โคโลสีบทที่1ข้อ13ที่กล่าวว่า พระองค์ทรงนำเราออกจากอาณาจักรความมืดและย้ายเราเข้ามาไว้ในอาณาจักรของพระบุตรที่รักของพระองค์ เห็นไหมครับพี่น้อง ตอนนี้ทั้งคุณและผมก็ได้เข้ามาอยู่ในอาณาจักรของพระคริสต์ที่ไม่สั่นสะเทือนแล้วนะครับ โลกภายนอกกำลังถูกเขย่า แต่โลกภายในพวกเราก็กำลังอยู่ในอาณาจักรของพระคริสต์ที่ไม่สั่นไหวเลย แม้โลกภายนอกจะสั่นสะเทือน แม้จะมีข่าวสงครามนิวเคลียร์มากขึ้นเรื่อยๆ แม้จะมีข่าวเศรษฐกิจแย่ ปีก่อนเผาหลอกปีนี้เผาจริง แต่ถ้าเสาเข็มของวิหาร ของพวกเราตั้งอยู่ในอาณาจักรของพระคริสต์ที่ไม่สั่นสะเทือน จิตใจภายในของพวกเราก็สามารถกลับมาหาความมั่นคงในพระเจ้าได้เสมอนะครับ ถ้าเรามีความสัมพันธ์สนิทสนมกับพระคริสต์โดยทางพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่ประทับอยู่ในวิหารตัวเรา แล้วผมก็เกิดความสงสัยขึ้น เพราะอะไร วันที่ 24 เดือน 9 จะต้องเป็นวันเดียวกันนี้ ที่พระเจ้าให้ฮักกัยมาพูดถึง2ครั้งในวันเดียวกัน ครั้งแรกพูดกับคนอิสราเอลทั้งหมดว่าตั้งแต่วันนี้ไปพระองค์จะอวยพร จากนั้นก็มาพูดกับเซรุบบาเบลเป็นส่วนตัวในออฟฟิศเขาเป็นครั้งที่2ในวันเดียวกันว่าพระองค์จะเขย่าท้องฟ้าและแผ่นดินโลก ทำไม มาพูดคนละเรื่องในวันเดียวกันครับ แสดงว่ามันมีความเชื่อมโยงกันอยู่นะครับ มันหมายความว่าการอวยพรจะมาพร้อมกับการเขย่านะครับ เรมาที่ผมได้รับก็คือ ตรงนี้ก็ทำให้ผมระลึกได้ถึงเหตุการณ์ในชีวิตในอดีตที่ผ่านมาของผมนะครับ ครั้งแรกผมเจอการเขย่าโดยวิกฤตสึนามิ ธุรกิจเจ๊งครอบครัวแตกแยกเป็นหนี้ก้อนโตแล้วก็กลายเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยว <laughs> ก็ดูเหมือนโดนเขย่าด้วยภัยพิบัติอย่างรุนแรงเลยนะครับ แต่ว่าขณะเดียวกัน ผมก็ได้รับการอวยพรกลับมาดีกว่าเดิมด้วยจากภัยพิบัติครั้งนั้นนะครับ คือพระเจ้าเขย่าให้ผมหลุดออกจากการสารวนสร้างบ้านตัวเอง ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่มั่นคง และแทนที่ด้วยสิ่งที่มั่นคงกว่า มันก็คล้ายๆคอมพิวเตอร์แฮงก์เพราะติดไวรัส แล้วพระเจ้าก็ล้างเอาไวรัสออก รีเซ็ตเครื่อง install OS ลงไปใหม่ แล้วทำให้คอมพิวเตอร์ก็วิ่งฉิวมากกว่าเดิมนะครับ นี่คือการเขย่าพร้อมๆกับการอวยพรนะครับ ต่อมา เมื่อผมจัดลำดับใหม่ ลำดับความสำคัญใหม่ ให้พระเจ้ามาเป็นที่หนึ่งก่อนธุรกิจก่อนครอบครัวแล้ว ปรากฏว่าพระเจ้าอวยพรให้ชีวิตผมก็เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า มีธุรกิจขยายใหญ่โต มีทีมงานมากมาย มีรายได้สูง และจนลูกๆผมก็ได้รับโอกาสที่ดีไปเรียนฟรีที่ออสเตรเลีย แม้ผมจะเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยว แต่ก็ไม่ได้ลำบากอะไรมากเลยนะครับ แต่ว่าปัญหาก็คืออะไร ปัญหาก็คือผม ในขณะที่ร่ำรวยมั่งคั่งขึ้น ผมก็กลับไปหลงรักโลกและสิ่งของในโลก ก็เริ่มเห็นความสำคัญของธุรกิจการงานการเงินมากกว่าพระเจ้า แม้ตัวเองจะขยันขันแข็งไปโบสถ์สม่ำเสมอนะครับ ไม่เคยขาดเลย แม้จะถวายมากกว่าถวาย10 รถด้วยซ้ำ แม้จะทุ่มเทเวลาออกรับใช้ แต่ผมก็ทำด้วยท่าทีและแรงจูงใจที่เป็นมลทิน คือทำเพื่อหวังให้พระเจ้า ย้อนกลับมาอวยพรธุรกิจการงานการเงิน ให้ผมร่ำรวยมั่งคั่งยิ่งขึ้นไปอีก ดังนั้นพระเจ้าจึงต้องเขย่าชีวิตผมอีกครั้งด้วยภัยพิบัติโรคระบาดโควิด ซึ่งมันก็ทำให้ธุรกิจของผมต้องหยุดชะงัก หดตัวลงอย่างรวดเร็วทันที มันก็คล้ายๆคอมพิวเตอร์ก็ติดไวรัสอีกครั้ง และโดนพระเจ้าล้างไวรัสออกติดตั้ง OS ใหม่ และรีเซ็ตเครื่องใหม่อีกครั้งนะครับ พระเจ้าทรงนำผมไปล้างไวรัส ของความหลงรักโลกและสิ่งของในโลกออกที่บ้านป่าในชนบท และทรงนำให้ผมได้ใช้เวลาสัมพันธ์สนิทอย่างเป็นส่วนตัวกับพระองค์ จนได้รับเรมาที่พระองค์สอนผมทุกวัน และในที่สุดท่าทีและแรงจูงใจผิดๆในการติดตามพระเจ้าหรือรับใช้พระเจ้าก็หลุดออกไป ทุกวันนี้ผมก็ไปโบสถ์นมัสการพระเจ้าอยู่นะครับ แล้วผมก็สัตย์ซื่อในการถวายสิบลดอย่างสม่ำเสมอด้วย แต่คราวนี้ทำด้วยท่าทีและแรงจูงใจใหม่แล้วนะครับ เป็นท่าทีแบบลูกสุดที่รักของพระบิดา <laughs> ไม่ใช่ท่าทีแบบทาสหรือลูกจ้างที่หวังจะได้บำเหน็จรางวัลนะครับ แล้วผมก็ได้รับการอวยพรนะครับ คือหลังจากเขย่าก็ได้รับการอวยพร ตอนนี้ผมก็มีสันติสุขมากกว่าสมัยก่อนโควิดเยอะเลย ทุกๆเช้าตื่นมาเฝ้าเดี่ยวแล้วก็ทำคลิปแบ่งปันเลม่าวันละ 2-3 ชั่วโมง ด้วยความสุขใจในการได้สนทนาพูดคุยกับพระบิดา ไม่มีใครมาบังคับให้ผมทำเลยนะครับ และผมก็ไม่ได้ทำเพราะว่ากลัวพระเจ้าจะไม่อวยพร หรือทำเพื่อหวังจะได้รับการอวยพรไม่ผมไม่ได้ทำด้วยท่าทีความรู้สึกแบบนี้เลย เพราะว่าอะไร เพราะว่าผมมีความสุขในการทำนะครับ ผมได้รับการอวยพรแล้ว จากความสัมพันธ์ที่สนิทสนมกับพระองค์ ความคิดลบๆ ความหวาดกลัว ความวิตกกังวลค่อยๆเลือนหายไป มันเหมือนสิ่งที่ไม่มั่นคงนั้นก็ถูกเขย่าออกไปและถูกแทนที่ด้วยสิ่งที่มั่นคงถาวรนิรันดร์กว่า นั่นก็คือสันติสุขในความสัมพันธ์กับพระเจ้าครับ แล้วปรากฏว่าธุรกิจการงานก็ค่อยๆดีขึ้นเองนะครับ มันเป็นผลพลอยได้ตามมาภายหลังเอง พี่น้องที่รักพระเจ้าไม่ใช่ผู้ที่นำภัยพิบัติเข้ามาเพื่อจะมาทำลายชีวิตเรานะครับ แต่พระองค์ทรงใช้ทุกสิ่งร่วมกันไม่ว่าจะดีหรือร้ายเพื่อนำพวกเรากลับมาสู่ความสัมพันธ์กับพระองค์แทนนะครับ พี่น้องที่รักครับการมีสันติสุขในความสัมพันธ์กับพระเจ้านี่มันเป็นเรื่องสำคัญที่สุดในยุคนี้เลยนะครับ เพราะอะไรครับ ก็เพราะไม่ว่าจะเกิดภัยพิบัติอะไรขึ้นมาอีก เราก็จะไม่หวั่นไหวหวาดกลัวเลยนะครับ ผมได้สำรวจตัวเองแล้ว ผมก็ไม่ได้มีความหวั่นไหวหวาดกลัวสงครามนิวเคลียร์ไม่ได้หวาดกลัวโรคระบาดที่กำลังแพร่หลายอยู่ในอินเดียแล้วอาจจะลุกลามเข้าไทยผมไม่ได้หวาดกลัวปัญหาเศรษฐกิจถดถอยค่าครองชีพสูงหรือภัยจากเทคโนโลยี AI ผมก็เช็คตัวเองแล้วทุกวันนี้ผมก็ไม่ได้รู้สึกเคร่งเครียดหวาดกลัวภัยพิบัติอะไรเลย ไม่หวาดกลัวว่าจะมีผลกระทบอะไรต่อธุรกิจการงานการเงินของผม นี่ก็คือสภาพที่ได้รับการอวยพรไงล่ะครับ พระพรที่ได้รับคือการได้สัมผัสถึงการทรงสถิตอยู่ด้วยของพระเจ้าและการได้มีสันติสุขในความสัมพันธ์สนิทสนมกับพระองค์ครับ คือโลกภายนอกอาจจะกำลังถูกเขย่าด้วยภัยพิบัติติดๆกันหลายครั้ง แต่ว่าโลกภายในของผมตอนนี้กลับนิ่งสงบไม่หวั่นไหวหวาดกลัวอะไรเลยมันมีสันติสุขลึกๆมั่นใจในความสัมพันธ์แบบลูกกับพ่อเลยนะครับ ผมไม่ได้มาแบ่งปัน แบบนี้ว่าผมไม่กลัวเพื่อจะทำให้คุณรู้สึกแย่ถ้าคุณยังรู้สึกกลัวนะครับ ไม่เลยนะครับ แต่ผม มาเป็นพยานว่าสันติสุขแบบนี้เป็นสิ่งที่พระเจ้าประทานให้ได้จริงถ้าเราทุกคนกำลังเติบโตไปถึงจุดนั้นได้ เช่นเดียวกับผมนะครับ พี่น้องครับ ถ้าคุณฟังพระสุรเสียงของพระเจ้าได้ แล้วก็เดินตามเสียงนั้นไปทุกๆวัน แม้ซาตานจะส่งความเจ็บปวดจากความผิดพลาดในอดีตเข้ามาเล่นงานคุณ ก็ทำอะไรคุณไม่ได้ หรือมันจะส่งความหวั่นไหวหวาดกลัวอนาคตที่ไม่แน่นอน ก็มาทำอะไรคุณไม่ได้เลยครับ นี่แหละครับที่เรียกว่าตั้งแต่วันนี้ไปเราจะอวยพรเจ้า คุณอย่าเอาแต่คิดถึงการอวยพรด้านกายภาพที่เป็นวัตถุสิ่งของการงานการเงินนะครับ แต่ให้คุณมองไปที่การอวยพรด้านฝ่ายวิญญาณที่ตามองไม่เห็นก่อน และเมื่อใจคุณนิ่งพักสงบในพระเจ้าแล้ว ปัญหาวุ่นวายภายนอกไม่ว่าจะเป็นปัญหาหนี้สิน ปัญหาตกงาน ปัญหาธุรกิจซบเซา ปัญหาเงินไม่พอใช้ มันก็จะค่อยๆคลี่คลายไปเอง ขอให้คุณรับพระพรภายใน คือมีใจที่นิ่ง มีใจที่สงบ มีสันติสุขในพระเจ้าก่อน แล้วพระพรภายนอก พระเจ้าก็จะเพิ่มเติมให้เองภายหลังนะครับ การฟังพระสุรเสียงไม่ใช่การได้ยินเสียงแบบ อัศจรรย์พิเศษทุกวัน แต่มันคือการเรียนรู้ที่จะจำแนกแยกแยะระหว่างเสียงของพระวิญญาณ เสียงของตัวเอง หรือเสียงของความหวาดกลัวที่ซาตานยิงลูกศรเพลิงเข้ามา เมื่อคุณแยกแยะเสียงเหล่านี้ได้แล้ว คุณก็จะสามารถเดินตามเฉพาะเสียงจากพระวิญญาณเท่านั้นเองนะครับ พี่น้องครับด้วยความรักและเป็นห่วงพี่น้องคริสเตียนไทยที่มีจำนวนเพียง 1% ของประเทศ ผมจึงตัดสินใจที่จะแบ่งเวลามาพัฒนาหลักสูตร วิธีสร้างความสัมพันธ์กับพระเจ้าอย่างสนิทสนมลึกซึ้ง จนฟังพระสุรเสียงได้ ซึ่งหลักสูตรนี้ก็จะเริ่มสำหรับรุ่นแรกในวันที่ 23 กุมภาพันธ์นี้นะครับ เพื่ออะไรครับ ก็เพื่อว่าในขณะที่โลกภายนอกกำลังถูกเขย่าอย่างแรงขึ้นเรื่อยๆด้วยภัยพิบัติ <laughs> ครบทุกรูปแบบเลยนะครับ แต่แล้วถ้าคุณเข้าหลักสูตรนี้ คุณก็จะสามารถที่จะยืนหยัดมั่นคง ไม่หวั่นไหวหวาดกลัวได้ ด้วยอะไร ก็ด้วยการมีความสัมพันธ์สนิทอย่างเป็นส่วนตัวกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่ประทับอยู่ในตัวคุณไงล่ะครับ หลักสูตรนี้ผมตั้งชื่อว่าหลักสูตรฮักกัย เพราะดูเหมือนจะสอดคล้องกับวัตถุประสงค์ของพระเจ้าที่พูดผ่านฮักกัยมากที่สุดนะครับ โดยหลักสูตรนี้ใช้เวลาเรียนรู้ด้วยกันประมาณ 3 เดือนครึ่งนะครับ หรือ 14 สัปดาห์ คุณสามารถที่จะเรียนด้วยตัวเองได้จากคลิปที่ผมจะแชร์ไว้ใน YouTube ช่องนี้ ซึ่งผมจะพยายามทำให้สั้นกระชับเพียงวันละ 15 นาที แล้วหลังจากนั้นสัปดาห์หนึ่งในทุกๆสัปดาห์ เราก็จะมาพบกัน 1 ครั้งประมาณ 1 ชั่วโมง ด้วยการเข้าประชุมผ่านแอป Zoom เพื่อที่จะ แลกเปลี่ยนประสบการณ์ จริงกันนะครับ ไม่ใช่เรียนรู้เข้าสมองเฉยๆ ตอนนี้ก็สมัครมา 70 คนแล้ว ผมจะปิดรับสมัครแล้วนะครับ และเดี๋ยวผมก็จะตั้งกลุ่มไลน์เฉพาะขึ้นมา แล้วก็จะเชิญพี่น้องที่ลงทะเบียนแล้วมาเข้ากลุ่มเฉพาะนี้นะครับ เป็นไลน์กลุ่มของรุ่นแรกรุ่นหนึ่งนะครับ เพื่อเราจะมาโหวตกันนะครับว่าจะประชุมออนไลน์ผ่านซูมกันในวันเสาร์หรือวันอาทิตย์ดี แล้วจะเป็นตอนกี่โมงดี เพราะตามที่ลงทะเบียนกันมาก็มีเวลาไม่ค่อยจะตรงกันเลยนะครับ พี่น้องที่รักหลักสูตรนี้ไม่ใช่หลักสูตรปลดหนี้อย่างรวดเร็ว แล้วก็ไม่ได้ช่วยให้คนทำธุรกิจได้เงินร่ำรวยเร็วๆแบบขายฝันอะไรนะครับ แต่จะช่วยทำให้ใจของคุณสงบนิ่งมีสันติสุขในความสัมพันธ์กับพระเจ้า และเมื่อใจของคุณนิ่งและฟังเสียงพระองค์ได้ พระเจ้าจะประทานสติปัญญาให้คุณเอง เพื่อจะนำคุณเดินผ่านวิกฤตของชีวิต อย่างเข้มแข็งมั่นคง มีสันติสุขไปกับพระองค์ และรับการฟื้นฟูกลับสู่ความบริบูรณ์จากพระองค์ได้ พี่น้องที่รักสรุปรวบยอดเลมาที่ได้รับจากการเฝ้าเดี่ยววันนี้ก็คือ ในวันที่โลกกำลังสั่นสะเทือนแรงขึ้นเรื่อยๆขณะนี้ เหมือนหญิงท้องแก่ที่กำลังใกล้จะคลอด สิ่งเดียวที่จะทำให้คนยืนหยัดได้อย่างมั่นคง มันไม่ใช่ทรัพย์สินเงินทอง แต่มันคือความสัมพันธ์ที่สนิทสนมลึกซึ้งกับพระเจ้า ซึ่งเราทุกคนมีได้ผ่านทางพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่กำลังประทับอยู่ในวิหารจิตใจของพวกเราแล้ว เอาละครับถึงตรงนี้ให้เรามาร่วมสนุกกัน ให้คนตอบคำถามต่อไปนี้โดยอธิษฐานถามพระวิญญาณไปด้วยนะครับ คำถามแรกก็คือ เมื่อโลกภายนอกกำลังสั่นสะเทือน ทั้งภัยพิบัติ สงคราม และปัญหาเศรษฐกิจ สภาพโลกภายในของคุณตอนนี้เป็นอย่างไรครับ ทุกวันนี้คุณกำลังแสวงหาทางออก หรือความมั่นคงของชีวิตคุณด้วยวิธีไหน และจากใคร คำถามที่2ทุกวันนี้คุณใช้เวลากับพระเจ้า คุณมีวินัยสุดๆในการเฝ้าเดี่ยว คุณไปโบสถ์อย่างสม่ำเสมอ คุณถวายสิบลดอย่างสัตย์ซื่อ คุณรับใช้อย่างถวายหัว แต่คุณทำด้วยแรงจูงใจอะไรครับ ค้นพบตัวเองแล้วหรือยังครับว่าคุณทำด้วยแรงจูงใจอะไร อะไรเป็นตัวขับเคลื่อนคุณ เป็นการถูกขับเคลื่อนด้วยความกลัวหรือด้วยความรักกันแน่ครับ ถ้าคุณไม่ทำคนก็กลัวจะถูกลงโทษ หรือกลัวไม่ได้รับการอวยพร ใช่หรือเปล่าครับ หรือว่าในทางตรงกันข้าม คุณถูกขับเคลื่อนด้วยความรักหรือเปล่า คุณทำเพราะรักพระเจ้า และรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเองอยู่หรือเปล่าครับ คุณมีแรงจูงใจอะไรกันแน่ครับ คำถามข้อ3ก็คือ วันนี้คุณกำลังโหยหาพระพรแบบไหนมากที่สุดครับ เป็นพระพรด้านวัตถุ การงาน การเงิน สุขภาพ ความมั่นคงจากภายนอก หรือเป็นพระพรภายใน คือสันติสุขลึกๆ ในความสัมพันธ์กับพระเจ้าที่จะทำให้คนมั่นคงและก้าวผ่านวิกฤตชีวิตไปได้ พระพรแบบไหนที่คุณต้องการจริงๆในตอนนี้ครับ เอาละครับพรุ่งนี้เราก็จะเดินทางด้วยกันต่อในพระคัมภีร์ข้อถัดไปนะครับ อย่าลืมนะครับว่าการฟื้นฟูมันเริ่มต้นจากโลกภายในของคุณก่อน แล้วมันจึงจะค่อยฟื้นฟูออกสู่ภายนอกตามมาทีหลังนะครับ จนในที่สุดชีวิตคุณก็จะกลายเป็นท่อพระพรใหญ่ นำพระพรพระเจ้าไปสู่ผู้คนมากมายได้ อาเมนไหมครับพี่น้อง ขอพระเจ้าอวยพรครับ